สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกครั้งกับ 84 CARCENTER ค่ะ ช่วงของเรา 84 Car Review ค่ะ กับสินค้าตัวนี้ค่ะ เข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะคะ จะเป็นตัว Honda City ค่ะ ปี 2014 1.5 SV จะเป็นรุ่นท็อปในปี 2014 นะคะ ถ้านับจากวันตอนนี้แล้วก็ถือว่ายังไม่ได้เก่ามาก มาดูตั้งแต่ด้านหน้าดีกว่า ถ้าไฟนะคะ ไฟของเราจะเป็นไฟ LED แล้วก็จะมีเป็นตัวของระบบไฟตัดหมอกให้ จะมีสเกิร์ตรอบคันให้เลย ในส่วนของล้อของเขาจะเป็นล้อแม็กขนาด 17 แล้วก็มาดูในส่วนด้านข้างนะคะ ตัวรับสัญญาณค่ะ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของครีบฉลาม แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลัง ทีนี้มาดูในส่วนของช่องเก็บของนะคะ ว่าใหญ่หรือเปล่า ช่องค่อนข้างใหญ่มาก และรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับเบาะด้านหลัง เพื่อเพิ่มปริมาณจำนวนการเก็บของด้านหลังได้อีก นับจากตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมีเป็นยางอะไหล่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์การถอดยาง ตอนนี้ยังอยู่ครบ ถือว่าคุ้มราคามาก กรณีถ้าจะปรับเบาะเพื่อเพิ่ม ตรงนี้ก็สามารถดึงตรงนี้ได้เลย แล้วเบาะมันก็ผลักเบาะเข้าไป มันก็จะเพิ่มระยะในการเก็บสินค้าได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง และในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นตัว Honda iVTEC ทั้งหมด 4 สูบ 117 แรงม้า ถือว่าค่อนข้างโอเค ถ้าเปรียบเทียบจากปีนี้ถือว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ตกรุ่นไป แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปด้วย ถือว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์มากสำหรับลูกค้าที่ต้องการมีรถคันแรก แล้วมี budget ที่จำกัด ขอแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลยค่ะ Honda City 1.5 SV ค่ะ ยังไงเราไปชมเป็นตัวด้านในกันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจ ยังไงก็มาลองสตาร์ทรถกันดีกว่าว่าฟังก์ชันมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ จะมีเป็นปุ่มตัวสตาร์ทให้เป็นปุ่มสตาร์ทอัตโนมัติ เราลองมาสตาร์ทกันดู ที่มันจะสตาร์ทติดนะคะ จะต้องมีเป็นตัวนี้อยู่กับเรา มันถึงจะสามารถสตาร์ทได้ แล้วก็พอเข้ามานะคะ สิ่งที่เห็นที่สุดก็คือจะเป็นการคุมโทนสีดำ แล้วก็จะตัดด้วย Kevlar คาร์บอนเกือบจะทั้งคัน จะมีเป็นตัวฝั่งนี้ ตัวพวงมาลัย ตัวใส่เกียร์ แล้วก็จะมีเป็นช่วงด้านหน้าที่จะเป็น Kevlar ในส่วนของพวงมาลัยค่ะจะเป็น multifunction นะคะ ปรับเปลี่ยนเพิ่มลดเสียงของวิทยุหรือ MP3 ได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ ทัชสกรีน แล้วก็แอร์จะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนเกียร์นะคะจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นระบบออโต้ค่ะ ส่วนปุ่มด้านหน้าตรงนี้จะมีเป็นตัว power outlet ให้ แล้วก็สาย HDMI เอาไว้ใช้สำหรับต่อ กรณีใช้โน้ตบุ๊กหรืออะไรต่างๆ ที่จะต้องมีสาย HDMI แล้วก็จะมีช่อง USB ให้ 2 ช่องสามารถใช้ตรงนี้ได้ หลักๆเลยก็จะมีเป็นตัวที่วางแก้วให้ตรงนี้ 2 ที่ 2 เบ้า เปิดออกมาที่วางแขน สามารถเก็บของได้ตรงนี้นิดนึง ในส่วนของตัวนิรภัยก็สามารถใช้ได้ปกติ ระบบความปลอดภัยของ Honda ตัวนี้นะคะ จะมีเป็น Airbag ทั้งคัน ถือว่ารอบคันเลยประมาณ 6 จุดได้ จะเป็น Airbag คู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีเป็นด้านหลัง มาดูฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตัวปุ่ม Econ สำหรับคนที่รักโลกจะเป็นปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ ส่วนไมล์ค่ะ เป็นรถเต็นท์มือสองที่ไมล์น้อยมาก จะอยู่ที่ 94,940 กับอายุการใช้งาน 7 ปี ถือว่าคนขับใช้งานค่อนข้างน้อย เท่ากับว่าลูกค้าที่เขาใช้มาเขาจะไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลย ซึ่งถ้าลูกค้าสนใจอ่ะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มค่า เดี๋ยวเราลองมาฟังราคาอีกทีว่ามันจะคุ้มค่ากับจำนวนไมล์กับจำนวนปีดีแค่ไหน ในส่วนของเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน แล้วก็มาดูที่ด้านหลังกันจะมีอะไรบ้างด้านหน้า กระจกจะมีทั้งฝั่งคนขับ และฝั่งคนนั่งค่ะ ทั้งสองฝั่ง ยังไงเราไปดูในห้องโดยสารกันว่าด้านหลังมีอะไรกันบ้างค่ะ และเข้ามานะคะ สิ่งที่เจออันแรกเลยคือที่พักแขนเป็น Kevlar คาร์บอนทั้งคัน ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ในฐานะที่เข้ามานั่งข้างหลัง ถือว่าด้านบน กับด้านหน้า ค่อนข้างมีพื้นที่ในการนั่งเยอะมากๆ ส่วนตรงนี้จะมีช่องใส่ของให้เล็กน้อย ส่วนด้านข้างก็จะมีช่องให้ใส่ของได้เล็กน้อยเหมือนกัน อันนี้ก็ตามสัดส่วนของเขา เบาะด้านนี้ค่ะจะมีเป็นช่องใส่ของให้ สำหรับสินค้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 400,000 กับอีก 8,000 บาท กับจำนวนไมล์แค่ 94,000 กิโลเมตร ซึ่งค่อนข้างคุ้มค่า แล้วก็โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะ มันจะมีเป็นตัว สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับเรา ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ลูกค้าจะได้ผ่อนผัน ก็คือคล้ายๆกับว่าขับรถฟรีเดือนหนึ่ง ทาง 84 CARCENTER ของเราเนี่ยจะออกค่ารถให้ 1 เดือน โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าจะมียอดการใช้จ่ายสูงสุดถึงแค่ 10,000 บาท กรณีถ้าลูกค้ามียอดใช้จ่ายเกิน 10,000 ลูกค้าจะต้องเป็นคนจ่ายส่วนต่างเอง แต่ส่วนมากถ้าซื้อรถกับเต็นท์เรานะคะจะไม่ค่อยถึง 10,000 อยู่แล้ว เพราะว่าเต็นท์รถเราอัตราการผ่อนค่อนข้างน้อย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกในการออกจากบ้านช่วงนี้ ของเต็นท์รถเรามีการบริการ จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่บ้านโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมการใช้จ่าย แล้วก็ก่อนออกรถจะมีการเคลือบขัดสีล้างเคลือบแก้วให้ อีกรอบหนึ่งก่อนส่งรถค่ะ ถือว่าคุ้มราคามากๆ ยังไงถ้าวันนี้ลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงค่ะที่เพจ 84 CARCENTER ค่ะ หรือสอบถามได้ที่เบอร์ 084 848 8844 ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ได้ที่แอดแล้วก็ 84 CARCENTER ได้เลย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้โดยตรงได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามของเพจเรา แล้วก็ลูกค้าที่เคยซื้อสินค้าจองรถกับทาง 84 CARCENTER ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.